รถไฟบอมไปเที่ยวในฟาร์ม และทางไปฟาร์มเราเจอฝูงเป็ด ตรงนั้นก็กาบกาบตรงนี้ก็กาบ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  รถไฟบอมไปเที่ยวในฟาร์ม และทางไปฟาร์มเราเจอฝูงเป็ด ตรงนั้นก็กาบกาบตรงนี้ก็กาบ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  รถไฟบอมไปเที่ยวในฟาร์ม และทางไปฟาร์มเราเจอสุนัข ตรงนั้นก็โฮงโฮงตรงนี้ก็โฮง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  รถไฟบอมไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O และทางไปฟาร์มเราเจอม้า ตรงนั้นก็ฮีฮีตรงนี้ก็ฮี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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เห็นมีคนร้องเลยมีแต่พี่ร้องฮีฮีฮีเมื่อกี้
มันกลัวมันออกเสียงไม่ถูก
แล้วม้าร้องยังไงม้าน่ะ ตรงนั้นก็ ตรงนี้ก็